สวัสดีค่ะ อิมนะคะจากช่อง ImpendChannel ค่ะกลับมาพบกันทุกคน react อุ่นเครื่องเตรียมตัวไปดู Live Candy มาแล้วจ้า ทุกคน ใกล้แล้ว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 จริงๆ คืออีกแค่ไม่กี่วันนะคะ เราจะได้เตรียมตัวไปงานแต่ง เออ ส่งตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าเรือนหอกันแล้วนะจ๊ะ ทุกคนคิดดู เออ Live Candy อ่ะ สินค้าก็มีแบบทีวีแอร์ตู้เย็น เครื่องครัวต่างๆ เครื่องซักผ้า คือมันแบบเป็นอุปกรณ์ที่เตรียมพร้อมเข้าเรือนหอมากๆอ่ะ เธอคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้แล้ว คิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้จริงๆ โอ้มีใครคิดรูปแบบไลฟ์ไปบ้างวะ แบบ เอ้ยจะออกมาประมาณไหนเราคิดว่า เฮ้ยทำกับข้าวต้องมาแล้วนะ เพราะว่าเครื่องครัวเนี่ยยังไม่ได้รับการ present สักเท่าไหร่ เออ ต้องมาแล้วนะจุดนี้นะ เพื่อให้เหมาะสมกับตำแหน่งน้องกัฟนะคะที่ได้มา <laughs> ตลกมากเลยอ่ะในในของอะไรนะของแคสใช่ไหม น้องกัฟได้ตำแหน่งอะไรสักอย่าง ทำกับข้าวเก่งหรืออะไรสักอย่างเนี่ยประมาณเนี้ยเธอใครเป็นคนโหวต <laughs> จริงๆมันก็ให้เลือกระหว่างพี่มิวกับน้องกัฟไม่ตกลงก็คือได้น้องกัฟจ้ะ คนดีใจดีไหม <laughs> นะอ่ะ Live Candy ใกล้ถึงแล้วแล้วก็นะ ทุกคนน่าจะเตรียมตัวกันเป็นอย่างดีแล้วจริงๆนะคะ เอ่อเตรียมตัวอะไรก่อนแรกเตรียมตัวรีของแจกรีแจกตังเออสองอย่างเนี้ย <laughs> คือรอรอกดมากเลยนะคะ เพราะช่วงนี้เดือดร้อนนะคะ อะไรได้ก็เอาไว้ก่อนนะคะณจุดจุดนี้นะอ่ะถ้าทุกคนวันนี้พร้อมแล้วเราได้นำคลิปที่มันแบบ อืม ยังไง MewGulf ยังไงวาเลนไทน์กับคู่พี่น้องมันยังไงกันเหรอฮะ ความเป็น พี่น้องความเป็นเพื่อนร่วมงานเนี่ย ในช่วงวันวาเลนไทน์อ่ะมันต้องหวานขนาดนี้ไหม ขนาดแบบเพื่อนสนิทฉันฉันยังไม่แบบเฮ้ยแก ดอกกุหลาบไหมเฮ้ยแกไปกินข้าวในวันวาเลนไทน์ไหมไม่มีไม่มีเลยไม่มีเลยเจ้าค่ะมันหวานเกินไปมัน มันหวานเกินความเป็นเพื่อนร่วมงานหวานเกินความเป็นพี่น้องที่สนิทกันจริงๆนะ สิ่งที่ MewGulf ทำมานั่นคือมันเป็นในส่วนของหน้าที่แฟนไปแล้วอ่ะเอ้ยไปดูกันเลยดีกว่าไปไป
ทุกคนเนี่ยรักษาความรักดีๆของทุกคนเอาไว้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเชื้อชาติไหนก็ตาม
เรียกอะไรรักไม่มีพรมแดนอ่า
ใช่รักไม่มีพรมแดนครับผม
อ้าว
แค่นี้เราพูดกัน
ก็อยากจะฝากถึงคนที่
คิดถึงชุดคู่เด็กแฝดเนาะ
กำลังมีความรักหรือมีอะไรนะ ก็อยากให้แบบศึกษากันให้ดีๆ อยากให้ ยังไงอะศึกษาคู่ชีวิตคู่ใช้ใช้คำว่าคู่ชีวิตได้ไหมใช้ศึกษาคนที่เรา
แล้วทำไม <laughs> ทำไมแบบเราผายมือไปทางพี่มิวล่ะลูกฮะ ทุกคนดูมือน้องกัฟสิ
อยากให้แบบศึกษากันให้ดีๆ อยากให้ ยังไงอะศึกษาคู่ชีวิตคู่ใช้ใช้คำว่าคู่ชีวิตได้ไหม
คู่ชีวิต
ใช้ศึกษาคนที่เรารู้สึกดีด้วยให้ดีๆก่อน
อ่า
ใช่ครับผม
ก่อนที่จะแบบเราจะทุ่มเทให้ให้กับความรักทั้งหมด
ครับ
ครับก็
เราต้องแบบค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กันไปแล้วก็เวลา
อ่าใช่
เนี่ย
มีเรื่องอะไรก็ต้องใจเย็นๆเหมือนคล้ายๆซอสไทยนะ
มันใช้คำเดิมๆอ่ะ
ค่อยๆคุยกันนะครับ
พัฒนาความสัมพันธ์
ค่อยๆคุยกัน
นายชายปกติเนี่ย แล้วคุณมีแฟนหรือยังตอนเนี้ย
ไม่ไม่มีครับ
อ้าว อ้าวแล้วที่ที่คุยกันอยู่ไม่เรียกว่าแฟนเรียกว่าอะไรครับ
พี่น้องคนสนิท
อ๋อพี่น้องคนสนิทอ๋อตายละ
ไม่มีแฟนมีแต่คนคุยที่ไม่รู้เขาชอบเราหรือเปล่า
แล้วอันเนี้ยทุกคนอันเนี้ยพี่มิวแบบเฮ้ยน้ำเสียงจริงจังมากเหมือนแบบอารมณ์เหมือนบ่นกับเพื่อนอะ ใช่ไหมทุกคนกลับไปฟังใหม่เร็ว
แฟนมีแต่คนคุยที่ไม่รู้เขาชอบเราหรือเปล่า
เออมีแต่คนคุยเนี่ยไม่ค่อยชอบเราหรือเปล่า
น้องๆคิดว่าเขาชอบคุณพี่ไหมครับ
ไม่เห็นเคยพูดเลย
เออ พี่มิว
ไม่เห็นเคยพูดเลย
ออกเชิงบ่นอะ
รอดูรอดูรอดู
วาเลนไทน์แล้วค่ะพรุ่งนี้เนาะ
ครับผม
มีอะไรพิเศษพิเศษให้กันไหมคะสำหรับคู่ของเรากับมิว
ไม่บอกสิถ้าบอกเดี๋ยวก็เซอร์ไพรส์เดี๋ยวเขาก็ไม่ไม่ก็ไม่เซอร์ไพรส์สิเดี๋ยวรอพรุ่งนี้ดีกว่าครับเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เป็นงานเดี๋ยวไปเจอกัน
อ่า
แสดงว่าพรุ่งนี้ก็อยู่ด้วยกัน
ใช่พรุ่งนี้อยู่ด้วยกันครับผม
ทำอะไรครับ
ก็ปกติเนี่ยก็จะไปทานข้าวเติมกุหลาบให้อะไรอย่างเงี้ย
ให้ ให้คนพิเศษ
เอ้ย
คนพิเศษชื่อย่อกอไก่เขาอ่ะ เอ๊ะอันนี้เดี๋ยวเขาไปเฉลยแล้วกันเนาะ
ต้องเฉลยพรุ่งนี้แล้วกัน
ยืมหน้าหน่อยนะงับไม่ให้ได้ไหมงับ น่ารักอ่ะ เดี๋ยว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  กัฟเคยเคยเม้นอย่างนี้ด้วยเหรอวะ ตายและ <laughs> ลูกฉัน ก็ชอบนะ อะไรกันวะเนี่ยฉันพลาดอันนี้ไปได้ยังไง ดูแลดีเหลือเกิน
ต้องมีเงินก่อนครับ คือเราเนี่ยไปเก็บตอนนี้เราต้องต้องเก็บเงิน
ไอเด็ก
คือบางคนเนี่ยเก็บเงินสร้างบ้าน แต่เขาเก็บเงินแต่งเมียนะคะ แนะนำแนะนำนะ ถ้าอยากรีบแต่งไวๆ ซื้อสลากออมทรัพย์กับธอสก่อนเพราะโอกาสถูกเนี่ยสูงสุดถึงสิบเปอร์เซ็นต์มันคือเยอะมากจริงๆนะ
ขายของเฉย
ใช่ค่ะ
คะ ไม่แน่จะได้สร้างครอบครัวก่อนสร้างบ้านอีกก็ได้พี่
อ่าเดี๋ยวจบงานไปซื้อสลากนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวกลัวไม่ครบ ยี่สิบ ล้านเนาะ เราเราไม่มีโปรเจกต์จะลดราคาหน่อยเลย
<laughs>
ที่ทำงานเหนื่อยนะรู้ป่ะ
อุ้ยพี่ทำงานเหนื่อย ดูจริงมากเลยอะคำว่าพี่ทำงานเหนื่อย <laughs> ดูเป็นครอบครัวเลยอะ
เราเราไม่มีโปรเจกต์จะลดราคาหน่อยเลย ที่ทำงานเหนื่อยนะรู้ป่ะ
พี่ทำงานเหนื่อยนะรู้ป่ะ อืมห่วงจริงเก็บไว้บ้านเลยไหม ชอบแบบพวกเพื่อนตัวป่วนอาจารย์ ห้ามยุ่ง <laughs> ตีไหม ตีไหม พี่คะมีคนแอบยิ้มอ่ะ จัดการเลยค่ะ โอ้ยไอ้รุ่นพี่ โอ้โห เดี๋ยวนะเมื่อกี้เขาวักกันอยู่ไม่ใช่เหรอ หรือมันเกิดอะไรขึ้น โอ้จ้า ใครมีใครกดเปลี่ยนช่องหรือเปล่าหรือยังไง ฟิลเปลี่ยน โอ้ยกล้ามสายตาเธอนะลูก ทำไมกล้ามมองพี่มิวด้วยสายตาแบบนั้นนะ คือแบบ ตากลมๆโตๆแบบ แล้วมองเขาโอ๊ยตายแล้ว ไงดีอะ ลูกฉัน ลูกฉันไม่เบาเลย <laughs> แล้วแบบยื่นดอกไม้ให้เขาแล้วก็มองเขาอ้อนๆเนี่ย <laughs> น่ารักจังเลย
ไม่มีแฟนมีแต่คนคุย
เออใช่หรือเปล่าเออ
เอาเราไม่มีโปรเจกต์จะลดราคา
<laughs> จ้าโลกนี้มีแค่เราสองคน จ้าไม่รักให้มันรู้ไปสิ <laughs> ไม่รักให้มันรู้ไป โอ้ยแต่แล้ว ต่างคนต่างสั่งดอกไม้มาให้กันเองทีมงานข้างในไม่รู้เรื่องเลยตายกันไปแล้วจ้าพี่น้อง
ดีกว่าวันนี้วันวาเลนไทน์หลังจากเสร็จงานแล้วเรามีแบบกิจกรรมพิเศษกับคนพิเศษบ้างไหมคะ
น้องก็มากับแม่ครับผม
ไปส่งทั้งลูกทั้งแม่จะเป็นอะไรไป เป็นแค่แม่ยายคนเดียวเองเออ
บอสบอสบอสเดี๋ยวบอสขับรถเองไงเดี๋ยวไป
สงสารบอสสุด
มันเกินไป
กับคือถือช่อดอกไม้ของพี่มิวคนเดียวมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะ พี่มิวก็เช่นกันน่ะทุกคนคือเขา ถือของ ถือคนเดียวมาตลอดเลยอะ อ่ะกับกินดินเนอร์กับ ที่บ้านแล้วแล้วก็ อ่าพี่บอส อัพทวิตนะจ๊ะ แต่ แต่เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ ขอบคุณแท็กซี่ไทยแลนด์ที่มารับ <laughs> ฉันสงสารบอสแล้วก็ตลกไปในนาทีเดียวกันนะ ปู่บีหนีไปเที่ยว <laughs> ทิ้งผู้จัดการแล้วหนึ่ง <laughs> ไหนบอกกลับบ้านอ่ะคุณคณาวุฒิ มีคนไปรับอดีโห ขิงว่าขิงโคตร แล้วก็ไปกับเขาง่ายๆนี่น่าสงสัย <laughs> ฉันชอบอย่างที่บอกคือเราชอบ energy ก้าวหน้ามากน้องจะแบบเหมือนจะชงแบบนิ่งๆอ่ะแต่ว่าโดนทุกแมตช์เลยจริงๆในขณะที่ประชุมทีมทำงานมีคนหนีเที่ยวกันเฉยพรุ่งนี้เธอบินไม่ใช่หรอ <laughs> ก็ต้องตามใจเขาหน่อย ก็แสดงว่ากลับไปอ้อนเหรอใช่ปะ ถ้าตามใจเขาหน่อยก็แสดงว่ากลับไปอ้อน ปกติกินร้านสไตล์นี้เหรอตามใจสุดๆนี่ สุดท้ายมาจบที่นี่ ก็ร้านมันปิดแล้วขอโทษครับสุดท้ายแล้วมาจบที่นี่ จุดจุดจุดสุภาษิตหมายถึงน้องกัฟหมายถึงว่าสุดท้ายแล้วก็จบที่พี่มิวอย่างนี้หรือเปล่า นางตัวดีกลับบ้านเดี๋ยวนี้ <laughs> ตามผู้ชายอีกแล้วนะ
อ่ะเดี๋ยวอย่างล่าสุดที่พี่มิวไป meeting อ่ะก่อนวัน meeting เรามีการชวนไปทานข้าวให้กำลังใจกันด้วยนะ
อ๋อวัน
เอออันนี้คือใครชวนใครไปทานข้าว
วาเลนไทน์เหรอครับ
เออความจริงผมเป็นคนชวนน้อง
อ่า
แล้ว คือผมอะวันนั้นคือผมมีเรียนทั้งวันเลยครับผมแล้วก็มีเรียนเลิกดึกด้วยเลิกสี่ทุ่ม
ใช่
เออ
ทีนี้เนี่ยร้านที่เรากะจะไปทานกันมันปิด เราก็เลยต้องแบบ
แต่พี่พี่เขาอยู่แถวนั้นด้วยพอดีหลังจากเสร็จเขาเลยอยากให้ไปด้วยผมก็อ่าไปด้วยกัน
เราก็เลยแบบไปต้องหาร้านอื่นไปแทน
ข้าว ใช่
ก็คือก่อน meeting ก็ Twtter ก็เดือดเหมือนกัน
ใอะไรครับ
ในซีนที่แบบว่าเราไปกินข้าวด้วยกัน
อ๋อครับ
ครับ
และอีกวันหนึ่งก็ต้องบินเลย
อ่ะเล่าเล่า
ตอนเช้า
แล้วก็อุตส่าห์เนาะมิวเนาะ ทุกคน
ไปด้วยกัน ด้วยพอดีหลังจากเสร็จเขาเลยอยากให้ไปด้วยผมก็อ่าไปด้วยกัน
คือ อ่ะเขาอยากให้ไปด้วยก็เลยอ่ะไปด้วยกัน มันใช่เหรอวะ <laughs> ฮะ ถ้าเป็นเรานะ ถ้าเป็นคนปกติดีกว่าถ้าเป็นคนปกติ กินข้าวกับที่บ้านมาอิ่มและแน่นพุงเลยพุงตึงเปี้ยนะ แล้วอยู่ก็แบบเพื่อนโทรมา เฮ้ย เธอไปกินข้าวกัน <laughs> สองคน เธอไปกินข้าวกันสองคนน่ะ ไปทำไมวะ <laughs> ฮะไม่เข้าใจไม่เข้าใจตั้งแต่วันนั้นเลยจริงๆ ถ้าอยู่เป็นแบบ เป็นแค่เพื่อนร่วมงานเป็นแบบ เออพี่น้องที่สนิทกัน ไปทำไมวะ <laughs> หายังหาคำตอบให้ไม่ได้ก็คือ ก็บอกเขาว่ามันดึกแล้วก็ได้อ่ะดึกด้วยจริงๆดึกด้วยกินข้าวอิ่มแล้วด้วย ไปทำไม <laughs> แล้วไอไอเออแล้วอีกคนนึงอ่ะคนพี่ก็คือมีบินตอนเช้า ทำไมไม่กลับบ้านไปพักผ่อน เตรียมตัวเตรียมของอะไรอย่างงี้ ฮะ มันมันไม่ปกติอะ <laughs> มีกับ
เราก็เลยแบบไปต้องหาร้านอื่นไปแทน
ข้าว ใช่
ก็คือก่อน meeting ก็ Twtter ก็เดือดเหมือนกัน
ใช่ครับ
ในซีนที่แบบว่าเราไปกินข้าวด้วยกัน
อ๋อครับ
ครับ
และอีกวันหนึ่งก็ต้องบินเลย
อ่ะเล่าเล่า
ตอนเช้า
กินแมว แค่นี้ก็คิดถึงกันแล้วอ่าจ้ะเสื้อสวย อ๋อ อันนี้คือกัฟอัพเหรอ กัฟอัพเสื้อสวยนะพี่ก็คือส่งรูปไปอวดแฟนเด็กอีกเออจ้ะ
เสื้อที่คุณมิว นี่ลึกลับมากคำถามนี้นะคะ เสื้อที่คุณมิวใส่เมื่อคืน ตั้งใจเตรียมไปเองใช่ไหม อยากให้กัฟใส่บ้างอ่าเขาถามมาแบบนี้ค่ะคุณ
ก็ ก็ตั้งใจจริงๆครับ
เอาไปทำไมเอาไปทำไม คือฉันอะไรขนาดนี้วะเนี่ย มันเป็นเรื่องที่รู้มาแล้วทั้งนั้นเลยทุกคนแต่ว่า <laughs> ทำไมวะ
เราไปฟิลิปปินส์คนเดียวไง
ค่ะ
ก็เลย เลยติดเสื้อไปด้วย
อุ้ยเขินอ่ะ
<sighs> ถ้าจะบอกว่า service นะ ถ้าจะบอกว่า MewGulf service นะ อืม ไม่จำเป็นที่ต้องลำบากลำบนพกเสื้อไปเลย <laughs> จริงๆ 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 มันต้องขนาดนั้นไหม ถ้าจะ service ก็แค่แบบ เออ โชว์ moment หวาน วิดีโอคอลกันแค่นั้นก็พอแล้วอะ อันนี้คือแบบ พกเสื้อไปด้วย นัดกันใส่พร้อมกันด้วย เอ้ย มันต้องขนาดนั้นไหมอะ มันเป็นอารมณ์เหมือนแบบเราต้องห่างจากแฟนอะไรเงี้ยแบบไปเรียนต่อหรือว่าไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็แบบพกของติดตัวของแทนใจกัน ไว้ใส่ไว้ตอนเราคิดถึงกันตอนที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย
พี่กัฟใส่เสื้ออะไรอยู่ โชว์เสื้อโชว์เสื้อ
หมั่นไส้มากหมั่นไส้
มันกลับด้าน
เดี๋ยวให้เขาไปนี่เอาเองแล้วกันกลับด้าน
<laughs> แต่พี่มิวคือยืนโชว์นานมากเลยนะ
He will be protect me. Really? I will I will protect you. Yes. <laughs> Absolutely.
แล้วพี่มิวก็ทำได้จริงๆนะ เรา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 ประทับใจอันเมื่อกี้มากเลย อันสุดท้ายคือ เรียกน้ำตามาเลยนะจ๊ะ He will be, he will be protect me เนี่ย เฮ้ย มันเป็นสิ่งที่กัฟรู้สึกจริงๆว่าถ้าอยู่กับพี่มิวแล้วกัฟจะปลอดภัยกัฟจะแบบ พี่มิวเป็น safe zone ของกัฟอะเออ ดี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 มันมันมันทำให้เรารู้สึกว่าพี่มิวปกป้องกัฟได้จริงๆอะเออ ถึงแม้ว่าจนถึงตอนเนี้ยเรายังก็ยังรู้สึกว่าพี่มิวยังคงปกป้องกัฟอยู่ตลอดเวลาจริงๆ เราไม่รู้นะ เราไม่เห็นอะไม่มีใครเห็นหรอกว่า เออหลังกล้องเขายังไงกันนะตอนในตอนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ร่วมงานกันยังไม่ได้มีผลงานที่แบบเออทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่เรารู้สึกรู้สึก <laughs> อันนี้เป็นความรู้สึกเราเองนะเรารู้สึกว่าพี่มิว เหมือนปกป้องกัฟอยู่ตลอดเวลาจริงๆ <laughs> จริงๆจริงๆเพราะว่า เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่มันเป็นความรู้สึกเฉยๆที่ว่า เขาไม่ได้อยู่ด้วยกันให้เราเห็นแต่แบบ เราว่าเขาเราเราไม่ได้รู้สึกว่าเขาห่างกันเลยอะเออมันแบบ เป็นแค่สิ่งที่เรารับรู้ทางสายตาว่าเขาอ่ะ ไม่ได้เจอกันอะไรอย่างนี้แต่เราก็ ไม่มีใครสามารถบอกได้ว่า เอ้ย หลังกล้องอะไรอย่างนี้MewGulfเจอกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เราก็ไม่มีใครตอบได้แต่เราใช้เซนส์ความรู้สึกล้วนๆว่าเฮ้ย เขาเขา <laughs> เขายังคงแบบดูแลกันอยู่อะใช่ไหม ใช่ <laughs> อันนี้คือเชื่อในตัวเองนะ แล้วก็เชื่อในตัว MewGulf มากๆเลยที่แบบ เขายังคง เหมือนเดิมอะยังไม่เปลี่ยนแปลง ความสัมพันธ์ก็ยังคงเหมือนเดิม <laughs> ยังเรียนรู้กันอยู่ ยังเรียนรู้กันไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างที่พี่มิวและน้องกัฟเคยบอกว่าความสัมพันธ์จะไม่หยุดเรียนรู้กันน่ะ ใช่ไหม แล้วโมเมนต์วาเลนไทน์เนี่ยทุกคนเราคิดว่ามันเป็นโมเมนต์สำคัญมากๆของแบบคนเป็นแฟนกัน แล้วมันไม่น่าที่จะแบบ เฮ้ยคู่ เพื่อนร่วมงานคู่พี่น้องที่จะต้องมาสวีทหวานแหววอะไรกันในช่วงวาเลนไทน์ถ้าเกิดว่า มันจบตรงแค่ในอีเวนต์วันนั้นใช่ไหมจริงๆแค่แลกดอกไม้กันนี่ก็เซอร์ไพรส์แล้วนะแต่มันจะมีนอกรอบไงเธอไอ้นอกรอบนั่นแหละมันค่อนข้างที่จะเฮ้ยมันไม่ใช่งานแล้วหนึ่งมันเป็น ทำไมวะ <laughs> นั่นแหละมันคิดหาคำตอบไม่ได้เลยนอกจากเขา นะ เออนั่นแหละอย่างที่ทุกคน อย่างที่ทุกคนเข้าใจนั่นแหละทุกคนเราแบบเขินอะ <laughs> เขินที่จะเขินที่จะพูดอะ <laughs> ไม่รู้ทำไมอยู่ๆก็เขินขึ้นมานะเออทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันคือเรื่องจริงทั้งนั้นทุกคนเห็นทุกคนรับรู้ว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้วมันแบบ เป็นเรื่องดีๆเป็นเรื่องราวดีๆของเขาสองคนแล้วก็มีเราเหล่าหวานใจ MewGulf นะคะเป็นสักขีพยานรักในวันวาเลนไทน์วันนั้นนะคะดีมากดีมากๆเลยยังไงก็ต้องติดตาม Live Candy ที่ใกล้จะถึงนี้ให้ดีๆเลยนะคะเตรียมหมอนเตรียมยาดมเตรียมทุกอย่างที่สามารถปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้นะคะแล้วเราเจอกันใน Live Candy นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามดูกันมาฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เชิญกดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะติ๊งๆจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งเวลาอัพคลิปเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ใน react หน้านะทุกคนบ๊ายบาย รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ